ายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เขาหับส้มซองน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเมื่อนี้เนาะ
ต่อ ทางนี้
ฝนตกพายุลงมาแห้งหลายพี่น้องเอ้ยบางใดเนี่ยป้าสาดเปียกเบิดทางในเฮือนเฮาอยู่กับไอคิวอยู่เทิงเฮือนบ่ เทิงสูงๆพ่อพี่น้องเอ้ย
จักว่าพ้นสิโตอีกบ่จักเนาะ
จักอย่ามา
คือเอาแต่ๆนี่เจ้าหน่อยสิไปกลหัวพัก
มาทางนี้พี่น้อง แม่ยายจื้นกับสนีป่าพี่น้องเอ้ย
มันแดดอ่อนสิไปกล จักซองอันน่ะ
เพิ่นลกงอกให้แม่ยายจื้น
สบายดีพี่น้อง
ดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
สำบายดีพี่น้อ
อืม
งพวกท่านทั้ง FC พี่น้องเออ
อืมพี่น้องเพิ่นลำ
คอยอยู่ดีเนอกินดีกันสู่คนในเด้อไทย ไผเข้ามาดูนอกนายจืนขอให้มีเจ้าสุขมังบาปอย่าเห็นเว้นอย่าตองเด้อเจ้าแม่นสู่คน FC เอ้ย ยายจืนก็บ่ได้ล่ำตึงอยากล่ำแห้งแห้งเดียวนี่
แหมอีกแล้วมันแห้งอีกเลย
โอ้
เสียงไอคิว เสียงไอคิวของไอไอฝนตกห้ามดอกบักม่วงแห้งเรี่ยงใดนี่ปุ้ยปิดประตูน้ำจนบ่ทัน เปียกเบิดบ่นอนไอคิวกัน
ย่านแท้ๆแล้วย่านยามลมยามแรงนี่ย่านแท้ๆแล้ว
แม่น
มีเงาะแท้ๆผ้าใหม่คนใหม่นี่โอ้ยเฮือนสูงมีเงาะแท้ๆ
แห้งจากจาก งานสูงก็มีดินออกมีได้ยาย เขาเจ้ามาก่อเลย
มันดินนี่แหล้วมันหักย่าน
ก่อแล้วเพิ่นหักย่านว่าพี่น้อง ตะกี้กะแลนตุ่มผมลงมาตารางแต่อยู่เทิงงานก็ได้เนาะ ตุ่มเอาผมแหลนลงมาตารางได้ตุ่มผมแหลนลงมา
มันยังสิมาคบป้าป้าเบิ่ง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 ก่อน
ยังยาย
มาคบไม่ใหญ่เยอะเนี่ย
ยังครบไม่ใหญ่จื้น
จักมันยัง
นอนแบบบ่ใส่หมอนอีกได้ไม่ใหญ่จื้นนี่นะ
หาอมรมาดู
จะยาแหละ
หาหมอนให้ไม่ใหญ่จื้นก็
ต้องขี้ข้านนี่แหละนอนได้ก็นอนไปนอนดินกินหญ้า
แหมนั่นดินกิน
นอนดินกินหญ้านอนไปตามภูผาเนาะเจ้าป่าเรา
บ้านเฮาดีแต่บ่ใกล้ภูเนาะ เสือลายใส่เสือป่า
แม่จึงเกิดมายังเห็นเสือเด้อ
อันนี้นี่แม่ อืม
มาหาเห็ดห้อยมันซ้ำนี่
เห็นแต่ห้อยมันนะแม่
โอ
เห็นแต่ห้อ้ยมัน
ย คิดว่าเห็นโต
มาถามเขาเจ้าเขาเจ้าว่าห้อยหยังสุเจ้าเอ้ยห้อยเสือเขาเจ้าว่า
อืม
ตัวจริงยายจื้นยังบ่เห็นหรอกนะ
ทางหน้าแม่น้องกีคนใดห้อยนะก็ได้
อยู่แถวภูแถวผาพุ่นแหล้ว
ห้อยเสือนะทางหน้าแม่น้องกีคนใดเหล่าเสือโกะกันเด้
โอ้
พวกหาเห็ดเขาเจ้าก็เห็นแซ่ๆเขาเจ้าว่าเอากันเด้ จำเบิ่งเด้อนางกิกี้ออกไปกับนางแก้มบุ๋ม
อืม
ก็บอกเลยเด้บอกเพิ่นบอกแม่เพิ่นนะ
อืม
พระเจ้าเห็นได้
แล้วได้ก็ยังมีอยู่บ่เสือน่ะ เฮาคิดว่ามันเบิดแล้วได้มันไปอยู่ภูอยู่ผาเลย
เจ้าโซเหลกันเซลอยู่เด้
บางทีมันมาเนาะแม่
บ่แม่นว่าสิซื้ออันเดี๋ยวนี้มันมีอยู่บ่เนาะอันภูผาอยู่
มีแน่นอนมีแน่นอน
หรือว่าอยู่ในสวนอนุรักษ์สัตว์เพิ่นบ่
บ่แถวภูแถวผาก็มี บ่อนพันเตสุวรรณประโยชน์นี่ก็ยังมีเสือ
โอ้ อุ้ยว่าเอาได้กะ เพิ่นเห็นอยู่
อยู่คนละภู
โอ้
กับพันเตลันชัย
อืม
อันพระอาจารย์องค์หนึ่งก็อยู่ภูหนึ่ง
อาจารย์นั่นสุวรรณเพิ่นอยู่นำไผ
เพิ่นก็อยู่ภูกลาง
เพิ่นอยู่กับไผว่าหลายคนอยู่บ่
ผู้เดียวแหละที่มีหลายคนกัน
โอ้ผู้เดียวนะ เป็นตาย้านเนาะ
แม่แล ชั้นเขาเลย
เป็นกุดบ่ยาย
ฉันเขาพยายามบินบาทออกมาหาบินนะว่าบ่นี้ไฟไปจังหันได้
อืม จ้างเป็นเนาะ
มันขั้นได้ข้อนี่ ยากยาก
ไปพี่น้องไปเบิ่งทีมงานนั่น เฮือนแม่น้องอาเนยซุเพิ่นเฮ็ดหยังคึกคืนนี่พี่น้องเอ้ย แล้วหรือยังเนาะเพิ่นขุดนี่เนาะพี่น้องไป
เลย
ไปเบิ่งไปเบิ่ง อ้ายกับน้องเอื้อยกับน้อง <laughs> น้องคิวกับน้องเนยสบายดีปะลูกเนี่ยลูก คิวเอ้ยสบายดีปะลูกเนี่ยคิว ไอคิวเอ้ย ไอคิวขี้ไล่เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยคิวขี้ไล่ คิวขี้ไล่เอ้ย
มันจะอันนั้นอยู่
คิวขี้ไล่เอ้ย
เอาดีบล็อกก่อน
เถอะพี่น้องพอน้องบิว พอน้องบิวก็พอน้องอัน
ลืมเลยพี่น้องไป สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
พอน้องบิวก็ใส่เสื้อแดงแท้ๆมื้อนี้เต็มสุดเลย สำนักกับน้องไอคิวอีกแล้วนี่นะ นัดกับพอน้องอาเนยเนาะพอน้องอาเนยนี่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อ๋อ
อ๋อ ไอคิว
เจียว แต่ว่าอารมณ์ต่ำโพดอะไรนะคนสา
ไอคิวน่ะเป็นปีดน่ะได้พี่น้องเอ้ย ไอคิวน่ะปีดแล้วปีดแล้วได้คิวดูดมือตัวเองเลย ดูดที่ยังมือตัวเองนะลูก หึ หึ ดูดมือตัวเองบุบบับบุบบับอยู่ เอ๊ะแน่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  ยังเป็นปลาลุงเมืองบ่เฮ้ ยังเป็นปลาลุงเมืองบ่ อีกหน่อยก็มาหาพ่ออีกแล้วนี่ ไหนก็มาหาพ่ออีกแล้วเอ้ยเอ้ย มาหาพ่อบ่ เพิ่นเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง ต่อเขตอันห้องน้ำให้แม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย นั่นเฮาก็ขึ้นมากินหวานพี่น้องเอ้ย เด็กๆ
สบายปะลุง
สบายดีป่าลุง
มากินหวานนี่ก็คือหวานห้อง เฮาเนาะลอย หวานใส่ยังก็ใส่ไข่ หวานโรมีใส่ไข่
โดย
ไข่แซ่บๆปะลุง
แม่แบบมีแต่ใส่ ยังก็ข้าวเหนียวบ่เอาข้าวเหนียวเห็ดเนาะ สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินหวานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บลุง
แม่น
เด้อมากินหวานน้องกิกี่เด้อ
มากินน้ำน้องแก้มบุ้มนะปะลุง
น้องหอมๆลุง
แม่น
ฮอดแซ่บ
เนื้อนุ่มค่ะเนาะ หวาน เนื้อนุ่มค่ะ กินมา มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮักพุทธฮักก็เห็ดแล้วสนีป่าเป็นคนเห็ด เพิ่นก็ใส่ไข่นำ หามันแตกบ่เลยไข่กัน มันอิหยังก็เลยมันผุออกเนาะ คือหน่วยใหญ่แต่ว่าไข่แดง
โดย
เบอร์ยังซื้อมา โปรซูนบ่
เบอร์3
จับดีๆเด้อเนย จับดีๆล่ะ
มันใหญ่แห้งไปลุง
เอามา มาเดี๋ยวสิตกมาถึงมาไหม มากินหวานบัวลอยมา
ขอบคุณมาก มาเด้อมาเด้อ
นักอะไรเพิ่นบ่ขึ้นมาซับปลาลุงเลย กินหวานกับเด็กๆ นี่เลยล่ะ
แซ่บปะลุง
แซ่บๆ พากันเห็ดจะมาปีเอาห้องนางกิกี่เลยให้ปลาลุงมึงดูหวาน <laughs> มีดมักใหญ่แล้วเพิ่นเห็ดเองเพิ่น เป็นอะไรกินมิดไง เหนียว มันเหนียวเนียนๆ กินไหมวะ ใส่ไข่ว่านั่นยังก็ไข่ดาวบอกคนเนี้ย
ไข่ต้ม
มันไข่ต้มบ่
ไข่ต้ม
อ๋อ มันคือว่าไข่ดาว อย่า พี่น้องคลิปนี้น้องก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> เจ๊กยังก็จะออกลงไป คือสิหลุบลงนั้น บอก ขอโทษนะไม่ได้พี่น้องนะคะไปกลัวน้องกิกกี้ คลิปนี้น้องคำก็จะขอลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้น้องคำเด้อสำบายดี น้องกิกกี้พาแต่เอาได้น้องคำแล้วก็งงน้ำเพิ่น